สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแก้วมณี นสันเทีย จะมานำเสนอเรื่องโปรแกรม Scratch มีสิบเรื่อง
มีสิบเรื่อง อ่ะ นำเสนอเลยจ้า อันแรก เปิดเปิดกว้างๆได้ไหมคะ เปิดกว้างๆนะ อันนี้ก็ทำเสร็จแล้ว อันนี้ให้เขานำเสนอนะคะ คลิกขวา คลิกขวา Open ไหม Open อันแรกอะค่ะ
นี่ของผมไม่
Open ค่ะ Open มีคำว่าอะไรบ้างน่ะ ดูซิ
บ้านดีๆทำไมก็เป็นแบบ
อ่ะ เวลาจะเปิดนำเสนอ เปิดตรงโปรแกรมนะคะ โปรแกรม Scratch เอาเสร็จแล้วต่อไป ต่อไปเปิดไปที่ อ่า Open นะคะ แล้วก็ไปที่ อ่า Desktop Folder เธอเธออยู่ตรง Desktop อ่ะ อันนี้คืองานที่เธอเก็บเอาไว้ คลิกขวา Open อ่ะ แล้วก็เปิด อ่างาน อันนี้คำว่า forest นะคะ อันนี้ forest โอเค อ่ะ
สวัสสวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชิรุตคือคำภู
จะเสนออะไรวันนี้นำเสนออะไร
โปรแกรม Scratch ครับ
ผลงานจากโปรแกรม Scratch นะคะ อันนี้ชั่วโมงที่สองอ่ะ เปิดเลยค่ะ เปิดโปรแกรม Scratch แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่ ที่เราเก็บไว้ คลิกขวาค่ะ คลิกขวาก่อน อ๋อ อันนี้คำว่า wall W A L L wall แปลว่า ฝาผนังเนาะ
ครับ
ผนัง
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์ นพิมาย
จะนำเสนอผลงานอะไร
โปรแกรม Scratch
โปรแกรม Scratch อันที่สองนะคะ อ่ะ เปิดโปรแกรม อ่ะ ตอนนี้เขาเปิดไปแล้ว อ่ะ อันนี้คือเซฟไว้งานได้สิบชิ้น อันนี้คำว่าอะไรคะ
ทีต้นไม้
tree เอ่อ แปลว่าต้นไม้ โอเค อ่า ผมชื่อ
ผมชื่อเด็กชายอาณาจังบุ วันนี้มาเสนอโปรแกรม Scratch
Scratch อ่ะ Scratch อ่ะ เปิด อ๋อ นี่ก็ทำได้ เท่าไหร่แล้วเนี่ย แปดคำ อ่ะ เปิดเลย คลิกขวา เปิด Open Open ค่ะ คำว่าอะไรเนาะ คำแรกของเขานี่ ไหนมายัง
อย่าง
ไม่เธอคลิกไม่ถูก อ่ะ คลิกขวา อ่ะ เปิด Open อ่ะ เออ เรายังไม่ได้เปิดโปรแกรมเหรอ
อย่าง
เปิดยัง
อย่าง
เปิดตัวโปรแกรม Scratch นะคะ แต่มันคลิกลูกเวลาเปิดอ่ะ เอามันอยู่ตรงนี้แล้วเธอก็เปิดจากตรงนี้ข้างได้ข้างล่างเนี่ย เออ ไป อ่าทีนี้ไปเปิด เออ นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ แปลคำศัพท์หนึ่งคำ นำเสนอด้วย ต้อง Open สิคะ Open อยู่ไหน Open อ่า เสร็จแล้ว Open
มันคือรูปอะไรของมึงเนี่ย
ไปไป desktop desktop
อันนี้ใช่ปะ
desktop
กูว่ามึงอะทำผิดแล้วแหละ
desktop
เชื่อกูไหมว่ามึงทำผิด
งานนิว
new งาน new เห็นไหมคะ เปิดโฟลเดอร์ตัวเองให้เป็นก่อน อ่ะ ไปอันที่หนึ่งคลิกขวา Open ไหนมายัง ลองดูอันอื่นสิ ก็ตายเลย
ไม่ได้
อันสามก็ได้
เอาไหนก็ได้เร็วๆ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ต้องกดให้ขึ้นเป็นแถบก่อน เออ นั่นแหละคลิกขวาแล้ว
เออ คลิกขวา Open ไม่ใช่ มันไม่ได้กด Open ไงแกน่ะ เร็ว คลิกขวา
มันคลิกได้
มัน
กดกดที่ทีเออ
จิกก่อน อ่า คลิกขวา Open
กด open อ่ะ
เอออันอันที่สอง เออ นั่นแหละ มันได้ไหมนี่
ก็เปิดที่ลองกด open นี่
เออ นะมันไม่เห็นได้ อ่ะ โอเค ทางรถไฟ เอาอีกเออ
วันนี้หนูชื่อเด็กหญิงทิวาวิสันเทียวันนี้หนูจะมาแนะนำ
นำเสนอ
โปรแกรมค่ะ
นำเสนอผลงานโปรแกรม Scratch ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ้าว วันนี้อ่ะลองดูผลงานของเขา อันดับแรกไปเปิดที่โปรแกรม ไปเปิดที่โปรแกรม อ่ะ โปรแกรมเสร็จไปตรงนู้นข้างบน ไปเปิดไฟล์ อ่า เปิด
ทุ่งนาเอาแล้ว
ไหนชื่อหนูอยู่ตรงไหนคะ อันนี้คำว่า อันนี้อันนี้ไป search มาจากนั้นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โอเค
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูวนัยโคตรอาสา
จะนำเสนอผลงานอะไรลูก
โปรแกรม Scratch ครับ
อ่า โปรแกรม Scratch เอาขอตัวอย่างนะคะ ไม่ต้องทั้งหมด เพราะว่าหนูทำอ้าวขั้นแรกทำไงคะ
เข้าไปในนี้
อ่า เข้าไปในโปรแกรม
แล้วก็มาตรงนี้
อ่า มาตรงนี้ เอ่อ คำว่า Open ไหม Open
ได้
อ่า แล้วก็มา Open ตรงนี้อีก เออ ไป Desktop แล้วก็ไปงานของตัวเอง อ่า แล้วก็คลิก จิกแวะ อันไหนก็ได้จิก จิกก่อนค่ะ จิกก่อน จิก เออ คลิกขวา Open อ่า แล้วก็ Open ตรงนี้ก็จะได้เห็นงาน อ่า อันนี้เก่งมากเลยคำว่า flower อ่าซ้ำ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกิจ ธรรมเทะ วันนี้จะมา
ธนกิจชิมสันเทียนำเสนอผลงานอะไรลูก
โปรแกรม Scratch ครับ
โปรแกรม Scratch อ่ะ อ่ะ เปิดโปรแกรม เปิดโปรแกรมเสร็จไปที่ เปิดไฟล์เอ้ยเปิดโฟลเดอร์ก่อน อ่ะ Desktop โอเค งานมิว double click เข้าไปลูกเวลานั่นนะเออ อ่ะ คลิกขวา คลิกขวา Open อ่ะ แล้วก็มา Open ข้างล่างอีกลูกมา Open ข้างล่าง อ่า ได้คำว่า go โอ้เก่ง